ทุกคนงานช่างผมบอกเลยว่าต้องมีไม่ว่าจะเป็นช่างมืออาชีพ หรือว่าช่างที่ทำงานบ้าน อันนี้ต้องมีเลย ถ้าไม่มีนี่งานไม่จบ เก็บตังค์ไม่ได้นะเออ Acrylic Sealant Red Fox บางคนเรียกซิลิโคน บางคนเรียกอะแดปบางคนเรียกตัวยาแนว เออ นี่แหละ ตัวนี้แหละ ที่บอกว่ามันต้องมีเพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้านะติงานแม่งอยู่นั่นแหละ มันต้องใช้ตัวนี้เพื่อเก็บงานให้เรียบร้อย ถ้าเก็บงานเรียบร้อย จบรับเงินได้เลย พวกนี้ Red Fox เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เดียวกับบริษัทบอสนี่เลยนะ ผมว่าของดีมันคุ้มนะ โคตรคุ้มเลยแหละ ยี่สิบหก บาทเอาสิ มีสี่สีอะขาวดำน้ำตาลเทา คุณสมบัติมันเนี่ยลื่น เหนียว เนื้อละเอียด แม่งไม่มีฟองอ่ะกลิ่นก็ไม่ฉุนไม่มีกลิ่นน้ำส้มนะ ยาแนวเสร็จแห้งแล้วทาสีซ้ำได้เลย สีไม่เป็นหลุมด้วย เอาสิเอา ใครสนใจก็ตะกร้าส้มล่างซ้ายมือนะ ราคานี้คุ้ม คุ้มสุดๆอ่ะ ผมว่า ยี่สิบหก บาทตลอดอ่ะ คุ้มสุดๆ นายลองไปซื้อที่ไหนก็ได้ ในห้างที่ไหนก็ได้ แม่ง สี่สิบห้าสิบ บาทอ่ะ คุ้ม บอกเลยว่าคุ้ม สนใจลุยกันได้เลยนะ